สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์การเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะก่อนอื่นเลยดิฉันขออนุญาตแนะนําตัวก่อนนะคะดิฉันชื่อนางสาวกรากฎพัน์พุ่งค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทําความเข้าใจอย่างละเอียดเกี่ยวกับสำเนียงภาษาอังกฤษแบบ RP หรือที่เราเรียกว่าร p r o n u n c i a ซ i o n ค่ะซึ่งเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษนะคะที่ใช้ในทางการแล้วก็ชัดเจนค่ะโดยเรานะคะจะใช้ตัวอย่างจากการสัมภาษณ์ของนักแสดงหญิงชื่อดังเอมมาเวสันนะคะมาเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์การออกเสียงการใช้คําศัพท์และไวยากรณ์ที่เธอใช้ในบท ัภาษคจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มกันด้วยการออกเสียงนะคะสิ่งที่โดดเด่นในสำเนียง RP ก็คือ n o n l h o t i c i t y ค่ะหรือว่าการไม่ออกเสียง R ที่ปลายคำค่ะเราจะมาแยกความแตกต่างระหว่างสำเนียง RP กับภาษาอังกฤษอเมริกันโดย RP นะคะจะอยู่ฝั่งซ้ายและอเมริกันนะคะจะอยู่ฝั่งขวาค่ะ ขอยกตัวอย่างคำว่า car นะคะในสำเนียง RP นะคะจะออกเสียงเป็น car โดยไม่มีเสียง R ที่ปลายคำค่ะแต่ว่าแตกต่างจากภาษาอังกฤษอเมริกันนะคะที่มักจะออกเสียงเป็น car โดยมีเสียง R ที่ปลายคำค่ะซึ่งในคลิปสัมภาษณ์ของ Emma Watson นะคะเธอจะพูดว่า t h a t s a g a t car เราจะได้ยินคำว่า car นะคะที่ออกเสียงแบบไม่มี R ตามลักษณะของ RP ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงเสียงสละกันค่ะ ในสำเนียง RP นะคะเสียงสละจะถูกออกเสียงยาวและคมชัดค่ะเช่นคำว่า dance นะคะใน RP จะออกเสียงเป็น dance ค่ะโดยเสียง a นะคะจะเป็นเสียงยาวเหมือนกับ r ค่ะแตกต่างจากภาษาอังกฤษอเมริกันนะคะที่มักจะออกเสียงเป็น dance ค่ะซึ่ง a นะคะจะเป็นเสียง air ที่ใกล้เคียงกับคำว่า cat ค่ะถ้า Emma Watson พูดว่า I love to dance นะคะคุณจะได้ยินเสียงการออกเสียงสละเป็น r ค่ะที่ยาวและชัดเจน และอย่าลืมการออกเสียงตัวทีที่ชัดเจนใน RP ค่ะคำที่มีทีอย่างคำว่า butter นะคะใน RP จะออกเสียงเป็น butter โดยไม่ใช่การเปลี่ยนเสียงทีเป็นเสียงดีนะคะแบบที่พบในภาษาอังกฤษอเมริกันค่ะมาถึงคำศัพท์กันบ้างนะคะในภาษาอังกฤษแบบ RP นะคะจะมีคำที่ใช้เฉพาะในภาษาอังกฤษค่ะซึ่งต่างจากภาษาอังกฤษอเมริกันเช่นคำว่า biscuit ค่ะในภาษาอังกฤษนะคะจะหมายถึงคุกกี้ค่ะ แต่ในอเมริกันนะคะจะใช้คำว่า cookies ถ้าเอมมาเวสันพูดว่า I had a few biscuits this morning ก็คือจะแปลว่าเธอกำลังพูดถึงคุกกี้ในสไตล์อังกฤษค่ะ คำหนึ่งนะคะที่น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะก็คือคำว่า f l a t ค่ะใน RP นะคะจะหมายถึงห้องชุดหรืออพาร์ตเมนต์ค่ะในขณะที่อเมริกันนะคะจะใช้คำว่าอพาร์ตเมนต์เช่นเดียวกับคำว่าชิ i ส์ค่ะที่ในภาษาอังกฤษนะคะจะหมายถึงเฟนฟายหรือมันฝรั่งทอดค่ะแต่ในอเมริกันนะคะจะใช้คำว่าชิ i ส์นะคะที่หมายถึงมันฝรั่งทอดกรอบที่บางครั้งนะคะจะเรียกว่าคริปส์ค่ะนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคำที่แตกต่างกันค่ะ ต่อไปนะคะเรามาพูดถึงไวยากรณ์กันบ้างค่ะสิ่งที่โดดเด่นใน RP นะคะก็คือการใช้ Present Perfect Tense คะ่ะหรือการใช้กิจยาช่องที่3เพื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะแต่ยังมีผลหรือว่าความสำคัญไปถึงปัจจุบันค่ะเช่นในคลิปสัมภาษณ์ Emma w a t s o n นะคะอาจจะพูดว่า I have seen that movie before ซึ่งในภาษาอังกฤษนะคะอเมริกันจะเป็น I saw that movie before ที่ใช้ past s i m มากกว่าค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการใช้คำว่า shall ค่ะแทนคำว่า will ในการเชิญชวนหรือว่าเสนอความคิดเห็นตัวอย่างเช่นเอมมาอาจจะพูดว่า shall we go for a work แทนการพูดว่า will we go for a work ค่ะ ซึ่งคำว่าเชลนะคะให้ความรู้สึกเป็นทางการและสุภาพมากกว่าค่ะอีกทั้งใน RP นะคะยังใช้คำว่า have got นะคะแทนคำว่า have เพื่อพูดถึงการมีบางสิ่งเช่นแอมม่าอาจจะพูดว่า I have got a new book ซึ่งในอเมริกันนะคะจะพูดว่า I have a new book ค่ะ เรามาสรุปกันสักนิดน,นะคะว่า RP ในการพูดของเอ m มมาวั o n นะคะมีลักษณะเด่นอย่างไงบ้างโดยเรานะคะสามารถแบ่งออกได้เป็น5หัวข้อหลักๆค่ะหัวข้อที่1นะคะก็คือการออกเสียง R ที่ปลายคำที่ไม่ออกเสียงค่ะหัวข้อที่2การออกเสียงสระที่ยาวและชัดเจนค่ะหัวข้อที่3นะคะการใช้ present perfect มากกว่าการใช้ past simple ค่ะ หัวข้อที่4การใช้ shall แทน will ในการเสนอความคิดเห็นหรือคำแนะนำค่ะและสุดท้ายนะคะหัวข้อที่5ค่ะการใช้ have got แทน have ในการบ่งบอกถึงการมีสิ่งของค่ะในการพูดของ Emma ม a า s ว n นะคะเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ RP เลยค่ะที่มีความชัดเจนและเป็นทางการค่ะซึ่งทำให้ภาษาอังกฤษของเธอนะคะดูมีความนุ่มนวลและสุภาพค่ะ ดิฉันหวังว่าในวันนี้นะคะคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสำเนียง r าพและสามารถนำไปใช้ในการพูดและฟังได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะคะถ้าหากว่าคุณชอบนะคะอย่าลืมกดติดตามและฟังตอนอื่นๆของเราเพื่อเสริมทักษะภาษาอังกฤษของคุณต่อไปค่ะจนกว่าจะพบกันใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ